เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคาดหวังว่าเบอร์กามอตอ่ะก็จะเป็นเหมือนมะกรูดบ้านเรานะ แต่ไม่ใช่ค่ะ กลิ่นเบอร์กามอตอันนี้จะเป็นกลิ่นที่เขาไปใส่ในน้ำหอมอ่ะ จะเป็นกลิ่น citrus แบบนั้นที่ สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นไฟบังคับนะคะ ก็จริงๆคลิปนี้ปออยากจะทำตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาสักทีนึงนะ แล้ววันนี้ก็ไฟบังคับนะ ก็ถ้าเพื่อนๆจำได้นะว่าสูตรที่ปอทำน้ำยาปรับผ้านุ่มอะค่ะ สูตรนั้นนะปอชื่นชอบมากๆเลยค่ะ ปอก็เลยเอ้ยมาลองเอ่อประยุกต์ใช้ตัวที่เป็นมะกรูดบ้างนะคะ ปอก็เลยไปหาซื้อมะกรูดจากตลาดเนี่ยค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอ่อเอามาหั่นนะ เดี๋ยวกรรมวิธีเป็นแบบนี้เลยค่ะ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby.
มาเริ่มกันเลยหลังจากที่หั่น มะกรูดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชู สีจะไม่ได้ใสเพราะว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูที่หมักจากข้าวนะคะ ปริมาณปอจะใช้ ห้าร้อย มิลลิลิตร จะใส่เปลือกมะกรูดเลยค่ะ ใส่แบบนี้ได้เลย แล้วก็จะหมักเขาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ จริงๆน้ำส้มสายชูที่หมักมาจากข้าว อันนี้คือข้าวหอมมะลิเนาะ กลิ่นเขาจะไม่ได้แรงเท่ากับน้ำส้มสายชูที่เป็น เอ่อ เป็นแบบใสๆเป็นปกตินะคะ นี่แหละ แค่นี้เอง แล้วก็หมักเขาไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วมาเจอกัน แล้ววันนี้ปอก็ได้มาแล้วนะคะ ก็ขวดนี้นะปอหมักเขาไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือในช่วงเวลาที่เราหมักนะสักประมาณสามวันเนี่ย เราก็ควรจะคลายฝาขวดเขาบ้างนะคะ เพราะว่าเขาจะ บีบรัดแน่นมากๆเลยนะคะ ก็อาทิตย์แรกที่ปอไม่ได้เปิดเขาเนี่ย แล้วก็มาเปิดเนี่ย คือเขาแน่นมากๆเลยค่ะ ปอก็เลยเอ่ออยากจะเตือนเพื่อนๆนะคะว่าให้เปิดขวดบ้างนะคะ สักประมาณ สามสี่ วันนะคะ แล้วก็ไปเปิดขวดเขานะคะ กลิ่นของเขาเป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกงี้ค่ะว่าได้กลิ่นของมะกรูดที่ชัดเจนมากๆค่ะ ก็เหมือนกับ เอ่อ จะพูดว่าไงดี น่าจะเหมือนกับแชมพูมะกรูดอะ กลิ่นจะเป็นแบบนั้นเลย แต่กลิ่นนี้จะแตกต่างกันกับเบอร์กามอตนะคะ เบอร์กามอตเนี่ยเอ่อถ้าให้พูดถึงเบอร์กามอตเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคาดหวังว่าเบอร์กามอตอ่ะก็จะเป็นเหมือนมะกรูดบ้านเรานะ แต่ไม่ใช่ค่ะ กลิ่นเบอร์กามอตอันนี้จะเป็นกลิ่นที่เขาไปใส่ในน้ำหอมอ่ะ จะเป็นกลิ่น citrus แบบนั้นที่สดชื่นสดชื่นนะคะ อันนี้ จะมีความแตกต่างกันโดยชัดเจน เพราะว่าใช้คนละสายพันธุ์ อันนี้เขาจะเป็นเบอร์กามอต เดี๋ยวปอต้องขอดูก่อนเนาะว่า ในเบอร์กามอตของ doTERRA เนี่ยเขาชื่อสายพันธุ์อะไรนะคะ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น citrus อะไรสักอย่างนะ อ่ะ Citrus bergamia ค่ะ ส่วนมะกรูดบ้านเราเนี่ยจะเป็น kaffir lime ซึ่งเขาจะแตกต่างกันเนาะ เดี๋ยวปอก็จะมากรองแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็จะกรองแบบนี้เลย นี่นะ กรองเอาแต่น้ำออกมาเลยค่ะ อ่า แล้วก็กรองใส่ขวดได้เลย แล้วขวดนี้นะคะ ปอก็จะเอาไปใช้ในแบบ เอ่อ ใช้เป็น แทนน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยค่ะ แล้วก็ จะใช้ถูบ้านด้วย เหมือนกับเวลาที่เราผสมน้ำน้ำยาถูบ้านนะคะ กับ เอ่อ เหมือนกับที่เราผสมน้ำยาถูบ้านแบบนั้นนะคะก็คือใช้แทนผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องตลาดเลย ก็อาจจะกดสักประมาณ สองสาม ปั๊มนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็แช่กับไม้ม็อบแบบนั้นเลย หอมมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ได้ใช้แน่ๆนะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆ ประยุกต์ใช้ได้นะคะ แล้วก็ประหยัดมากๆ และถ้าอยากจะใส่น้ำมันหอมระเหยเนี่ย ก็ใส่ได้ ก็ใส่ในตระกูลของซีตรัส หรือว่าจะใส่เป็นเบอร์กามอตแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวปอจะเพิ่ม กลิ่นเบอร์กามอตลงไปนะ ก็คืออันนี้จะหอมแบบ สดชื่นอะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปสัก สี่ห้า หยดก็ได้ค่ะแบบนี้ แล้วก็อาจจะเขย่าเขานิดนึงนะคะก็ผสมกันไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึง คือน้ำมันหอมระเหยกับน้ำส้มสายชูเนี่ย เขาจะเข้ากัน เขาจะไม่แยกชั้นกันค่ะ อันนี้เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย เวลาเรา เอ่อ ปั๊มออกมาแล้วเนี่ย เราจะได้น้ำมันหอมระเหยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ชื่นชอบมากๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ ก็น่าจะปรับประยุกต์ใช้ในสไตล์ของเพื่อนๆเองนะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามนะคะ ก็ส่งมาถามบอกปอได้นะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ